สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมเฮียแป๊ะ Success Nonthachai Tanakampawn นะครับ วันนี้ผมมีแนะนำนะครับว่าท่านควรจะทาน เอส โอ ดี มอเพื่ออะไรนะครับ ผมจะมาสาธิตให้ท่านดูนะครับ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะฮะท่านดูน้ำเปล่านะนะครับ น้ำเปล่านะครับ นะครับ อันนี้เปรียบเสมือนนะฮะเป็นสารพิษอนุมูลอิสระนะครับ เราจะใช้แอลกอฮอล์นะฮะแอลกอฮอล์เป็นตัวตัวตัวแทนนะครับ สารพิษอนุมูลอิสระนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ เอส โอ ดี นะครับ ผลิตภัณฑ์ต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีค่า ออ แลก และก็ เอส โอ ดี สูงที่สุดนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ หลังจากที่เราใส่น้ำไปน้ำเปล่านะครับ เห็นไหมครับ จะใสเลยเห็นไหมครับ ส่วนแอลกอฮอล์เห็นไหมครับ เราจะใส่ให้ดู นะครับ ครับ เห็นไหมครับ น้ำเปล่านะครับ ดูนะครับอ่า ส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ เอส โอ ดี นะครับ เห็นไหมครับ เอส โอ ดี จะไปจับแอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับ จะไปจับสารอนุมูลอิสระตัวนี้ แล้วก็ขับ เห็นไหมฮะ เป็นวุ้นเลย เห็นไหมครับ เป็นวุ้นเลยนะครับ ตัวนี้ จะไปจับกับสารอนุมูลอิสระตัวนี้ แล้วก็ขับถ่ายทิ้งออกไปจากร่างกาย เห็นไหมครับ นะครับ ท่านต้องลองเองนะครับ ท่านต้องลองเองนะครับ แล้วท่านจะเห็นผลนะครับ ทานแล้วจะสดชื่น นอนหลับดีนะครับ ระบบขับถ่ายดีมากๆเลย แล้วก็ไม่อ่อนเพลียด้วยนะครับ อยู่ได้ทั้งวันเลย ฝากไว้นะครับ ของขวัญวันปีใหม่ เอส โอ ดี มอ ครับ ครับ